มีอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้จะมาส่งท้ายบทเพลงเพราะๆให้เราได้รับฟังกันนะครับก็เป็นผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงนะครับประจำปีนี้จากรางวัลเพชรในเพลงขอเสียงปรบมือให้กับคุณกาญจนามาศิริจากบทเพลงสารภาพรักเชิญรับชมรับฟังครับ
หลับตาไม่ลงเฝ้าพะวงถึงพี่ชายยามนอนไม่ยอมหลับไหล วุ่นวายใจดังต้อง มนตรา พี่หล่อเหลือเกินอยากเดินเกี่ยวก้อยมองตา คิดถึงแทบตายไม่ได้พบหน้าพี่มีเวลาโทรมาได้ไหม ห่วงดังดวงใจไม่อยากให้ใครใกล้เธอทำให้ใจของน้องละเมอ ห่วงเธอแทบทนไม่ได้ พี่โปรดรักน้องครอบครองทั้งสี่ห้องใจ ได้ดูแลแนบเคียงชิดใกล้ ปิดประตูใจให้น้องคนเดียวพี่จะ รู้ไหม ใจน้องเจียน จะขาดเมื่อพี่ประกาศมีแฟนเข้ามาข้องเกี่ยว เลิกแต่งปีนี้เขาและพี่ได้เป็นหนึ่งเดียวน้ำตาตกในท่วมใจเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวช้ำอยู่ภายใน ไม่ขอรักใคร แม้ได้พบชายที่ดี รักมั่นคงของน้องคือพี่ ไม่มีสูญสิ้นจากใจ ขอสารภาพรักภักดีพี่ตลอดไป ชาตินี้ไม่ได้เคียงใกล้ชาติหน้าคงได้ เป็นคู่ เคียงครอง พี่จะรู้ไหม ใจน้องเจียน จะขาดเมื่อพี่ประกาศมีแฟนเข้ามาข้องเกี่ยว เลิกแต่งปีนี้เขาและพี่ได้เป็นหนึ่งเดียวน้ำตาตกในท่วมใจเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวช้ำอยู่ภายใน ไม่ขอรักใคร แม้ได้พบชายที่ดี รักมั่นคงของน้องคือพี่ ไม่มีสูญสิ้นจากใจ ขอสารภาพรักภักดีพี่ตลอดไป ชาตินี้ไม่ได้เคียงใกล้ ชาติหน้าคงได้ เป็นคู่ เคียงครอง
กาญจนามาศิริครับสารภาพรักโอ้ไพเราะมากเลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง